มานนางโซ่กันเด้อพ่อแม่พี่น้องแลกักอากาศเชื่อมว่า,าเรื่องชีวิตท,ทุกอย่างสู้พ่อแม่พี่น้องฟังสู้ลูกสู้เต่าฟังชีว่าล,ลูกฟังเนาะให้ลูกทุกคนฟังเด้นอนะจ๊ะเพราะเป็นแม่มันนานใจขอราะเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนใครทีท่วา่ากำลังเจอปัญหาจีวา่า ขอบขัวเป็นหนีเป็นสิน้นแล้วการขอบขั้วมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างข่อยคอเราประสบการณชีวิตกองข่อยเองให้พ่อแม่พี่น้องในฟังทำกันเด้อขอเป็นแห่งมันดานใจในทุกคนอดถถนทนเด้อพ่อแม่พี่น้องข่อยเอาชีวิตจริง,งของข่อยเมื่อเราสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแต่ว่าคนแก้งอื่นเมืองอื่นอาจจะาบาข่าวบุแรมุตรบุจริงแต่แก้งข่อยเมืองขอ่อยคนเมืองเราห้ามข้าวโจราข่อยว่า ประกอบอกความจริงมหรือ,อความจริงแล้วก็ข่อยก็อยากเบา้าหายดู่อยสั้างหายดู่อยเข้าเป็นบทเรียนของชีวิตเขาไว้ถามือไร้เขาเจอปัญหาชีวิตของเขาให้เขามีความอดความทนข่อยยัเบ้าช่วพ่อแม่พี่น้องข้างนาะกใช่ข้าวทุกทีคอยฉุกแฉื่อด้ดอพ่อแม่พี่น้องทุกอีดอีดอะไรชีวิตขาดเคิร์สอยังหน,น่อยดูแลไม่เา่า ขีขาดเคลิ้นอยู่ใ่เมถาวรเนียหนอนมเมถาวรพาไปไปทำบุญไปญออท่านไบุญเนาะความชุบความหยาบไปเป็นเมขาวรยูวัดเมถาวรเลยพาไปขอเัีหงนอนมเมถาวเาพชรผภาขาภานามยูวัตโยบ้าเน,นอนสองขักข,ขาดเคลินน้นอยู่บนเพิงอนที่เพิงือวัดป่าละ แล้วก็ปไปไวาดไปเป็นเมฆขาวเห็ดอาหารการกินให้ผู้บ่ายกินซักน้นาั้างแตะฐานึกนมากซักหนาเกินมากเห็ดอาหารการกินคำผู้บ่ายอาจารย์ก็กำลังทำบุญทุกคนมาเลยพราะแม่ไปหนอในม่ขาผ้าไปแต่ยังหน่อยไปใน้ไม่ทาวน,นม่ขาผ้า,าปเป็นบุญเอาเปรียดได้ไหมเท้าระว่าขอขัวข้าขาเคลื่อนขอขัวทุกงาแต่ยังหน่อยทุกงาไอ้ยกระด้อเลยเพราะแ่ไปหนอ ทุกอย่างอันนี้รอตอนนั้นแม่ขออยู่บ้านฟ้ายินไต่อยู่บ้านฟ้ายินไต่เมืองนครปากเศษแขนเจ็บประซ่าข่าวที่ปีปั้งจากใช่ว่านั่งนอนแล้วป้ามาในใดซ้ำหนึ่งมานในแม่ขอไปหยายมาอยู่มเมืองน้องงามอยู่เมืองน้องงาม,ามปัจจุบันนี่แม่ขอยหยายมาอยู่ตอนนั้นขอยสิประม่านคนในป้ามานปุ๊บเจ็ดปีหรือว่าประมาณานี้แหละหยาดมาอยู่มเมือ,มเองอยู่ปัจจุบันนี่แล้วก็เลยมาต่าตงต้นต,ต,ต่างโตได้ ตั้งต้นตั้งโต๊ะไรนีเมื่อเอาง integer, ่าแขงสาระบันรเลยนะแล้วก็เอาขวบข่อยขึ้นมาอยู่พี่มาอยู่พี่ที่อะไปที่มาให้ยันซื้อกล้วมีกินมีใสขึ้นมาเด้อพ่อเมียี่น้องมีกินมีใสขึ้นมานลังจากข้นมาขอเขามาสางขอบสางขั้วสางขอบสางขั้วก็มีต้นขึ้นมีต้นขึ้น มีต้นทุนของช Trump, ีวิตพ่อแม่ปัญหาามถขามมะขายกันมีกินมียามีห네ลูกมีเต่าออกมากเลยหลูกเต่าเนาะเพราะว่าข่อสร้างขอบสร้างขั้วมีอันกินอันยากันยังหลูกมากด้วยขว้วสมบูรณ์แบบไปเลยนะเพราะว่าข่อยสิเทนข่อยเองตอนข่อยยังหน่อยข่อยะทุกไลายทุกไอเดียอะไรพ่อแม่์เปนน้องทุกแถวทุกวาเไรพอเมย์ทุกสมัยสมหนึ่งไรทุกยังแต่ว่าเด็กเขาทานกินแต่ยังหน่อยพอเม่์ไปอยู่รังงานมาสร้างขอบสามขั้ว เคยกับมิจิกินมิใสอยู่งร้องงามเดียวขอากำมาสางขอบสามขวดยู่งร้องงามเป็นพื้นฐานเลยกต่มีฝึกขึ้นก็ชีพพอแม่ปั่นหายกับมิกินมิใสกับขี้เลี้ยงตัวเองถูกหยาดปางมองร้ายจะได้หายดูดไงต่ออิ่สมบูรณ์เลี้ยงบุมากแบบสมบูรณ์เลี้ยงบุมากแบบมีความสุขบุญจะหายดูดถูกหยาคือโตโตยังหน่อยถูกร้ายอย่างความถูกของตัวเองคือบุญจะหายดูดมันทุกที่ว่าเลี้ยงบุมากแบบนั้นที่ว่าหายดูดสมบูรณ์แบบเบิร์ดล้างจ่าชัวรณ์แบบมมีีกินว่าะ ก่อนยะขายเป็นไหมขาสาวขายเป็นไหมขาสาขายกัขายเคินตลาดายเกินตลาดแล้วแต่พูเบาื่นตาเกาสูอรเมี่ผ้องทังเลิแต่ก็ขายเครื่องกัมีกินมีใสสมบูร์แบบบะะันเนาะสมบูรณ์แบบนะมีกินมีใส่ลเนะบวทุกปริมามีกินมีใสอุดมสมบูรณ์เนะ่ผู้มาผ่ายไหตลาดเือหนึ่งเือซอมพวามเมยงขอกระเบิดต้นเบิดโตทุกเอกทุก ก็จะเป็นไปกู้ไปยืมนี้ยืมสินของราดดวง,นง,นนงนนนคหนหน้าเป็นขึ้นเป็นทอดก็ไม่เห็นขึ้นเห็นทอดเห็นขาคล้ายเห็นหนเห็นนี่เนาะก็มีกิจการใหญ่โตขึ้นมากพอแม่พี่นอ้องกิจการใหญ่โตขึ้นมากก็เลยเห็นขาคล้ายกะลมกระจมอีเด้อพอแม่พี่นอ้องเอ้ยเหมืนอมนอแห้งจำ้ำดินคักเหมือนแห้งจ้ำนิ่คักบมาเนี่ย จนมีอันสิกินเด้อพ่อแม่พี่น้องคอยทุกแฉทุกวาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อร์คอยยิงวาหว่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเพราะเป็นแห่งมนานใจของพ่อแม่พี่น้องทุกแฉทุกวาทุกจนว่ามีอีกยังเบิดขายทุกสิ่งทุกอย่างรถล่างผ้าหนาวัตถุสิ่งของทิศฝอยเทิศฝอยหาขวัญสามากคล้ายเบิด์องย่างเดียวสามหล่อขั้นเดียวถ้ากับสูชีวิตสูชีวิดให้ขนมขนมที่แม่์คอยมีอาชีพแม่์คอยสร้างซ้อนคอยให้คอยมีอาชีพ พอเอาขนมหนักเพรไปหาไปขายไปขายเพรขนมขายจินขนมขายไปขายไปขายขีซ้มหล่อขันนึ็กับขพาขั่วไปขายขนมตลาดแด้ตลาดเกาข้องมองงาไปขายจะกี่คนเข้าดูถูกเล่ควอเม่พิดน้องเลอจากที่ห้าเคยมีกินมีใสในห้ามาถูกอี่ถูกกินกำดินคนดูถูกข้าดูถูกแก่ดูถูกว่าม่มีไครนักงซื้อเหาอมึมีไคปากอันเมา บ่มีไพ่เปลาน้าม้าอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่มีไพ่ป่าบ่มีไพ่เปาน้ามิตรคนดูถูกมิตรคนตรหมินข่อยกบ่สนใจข่อยบ่สนไพ่เวดเวลาหนั่งกบฏเล่นตะดูกข่อยอกบฏเล่นตะดูกข่อยแล้วคิดเห็นนี้สินที่ข่อยสางขึ้นมาข่อยเป็นหนี้เป็นสินข่อยเสียแนวใดข่อยเสีาเงินจงดูกข่อห้าข่อยอยาเวลาหนั่งดูข่อยมาสามคนเพราะว่าดูเป็นถ่าเป็นหน้าเบิร์นนอก ลูกเฮียนเพื่อสามคนเฮียนวิสาหสีเพื่อสามคนเซจังไหนสิหาเงินหลูกเฮียนได้เซจจะไหนใส่หลอกธนาคารเซจจะไหนสิมีกินมีอยากเนี่ายทองตัวเองนี่สิ้นแสงถึงจนจำดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขายทุกสิ่งทุกอย่างขายเบิด์นั่งในกิจการว่าไหนขายเพราะว่ากิจการนั้นเป็นกิจการใหญ่หลายมันต้องแม่นคนมีเงินต้องเศรษฐียิงมาสามารถซื้อดินทุกค่อยได้ คอยไปหนีธนาคารน้ายไม่มนีหนอนีน้ายน้ายเดือด่ฮเม่พป่นองน้ายทุสุดคอยกระเบื้องเท็ขนมประตุบอดทนจืดขนมไปคล้ายตลาดแด่เบาว้อมทุกข้องคอยคอยไปิติดหนีเขาหาพันชีพันเขาจงหมายโปรตสคอยกินเขาเวลาหนักงนต๊แห้งแฮะนองคอยซอนชูโเม่พี่นนอนฝากมเวลาหนั้น้นต๊แห้งแฮขคอยไปกินเขาจานนึงตานึงหาพันกีบพ้นโต๊ะแห้งเอยไปกินเขากินเขาเด้๋วกรดึรมดื่มใจขึ้นเขาเพราะว่าพามา หามาคนตกแห้งก็ได้หามาก็ได right? ้บริจาคเงินเขาสาหะพันกีบนะคะขนมตุ่สาวหมาเขากระชังบอว่าขั้นบอมีปัญญากินข่าว่อยหาพันกีบจะย้ายกินเด้อรขอบบริหารจะติดหนีได้เงินหาพันกีบก็ได้พอมีปัญญากินเงินบอมีปัญญากินข่าว่อยจานหนึ่งหาพันกีบจะย้ายกินจะจย้าติดหนีข่อยแท้จริงแล้วขอบบริหาติดหนีข่อยพอดื่มพนตกะเผาเมื่อก็ได้บริจาคเงินเพื่อหาพันกีบนั่นกาเบ็ดเอาเคื่อเอาของเขา บ่มีแพทย์ถามเขาเลยกพ่อแม่์พี่หน่อเวลาเขาถูกน่ะบ่มีแพทย์ถามเขามีแต่คนดูถูกบ่มีเท่ามีแต่คนรังเกียจเท่าคอยก็บ่สนใจคอยคิดเห็นคงขั้มเซบาคือเห็นแสงตาเขาเนี่ยมันคอยคอยคิดเห็นคงขัูดถูกของเขาเนี่ยมันคอยคอยอดคอยทนคอยบื้นเด้อพ่อแม่พี่น้องคอยบื้นคอยบ่ได้ภักบ่ได้พอลทุกข์กระแทกถึงยิ่งว่าคอยบอกพ่อแม่พี่น้องไผสิว่าเป็นหนีเป็นสิน โอ๊ตทอดทนเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ๊ตทนน้ำกันวันหนึ่งมันก็เป็นของเฮาข่อยนิ้าคล้ายข่อยกับข่อยคล้ายข่อยวิ่งหนีร้ายหนีได้หนีได้แต่หนีได้ว้าเดอร์พวเม่พี่น้องเดินหนีแทร์หนีถึงหนีจนนับโบได้จนมันมีทางก็บอกมีทางแกะแต่ว่าข่อยกันโอ๊ตข่อยทอดโอ๊ตข่อยทนข่อยบืนข่อยสู้ชีวิตข่อยรถสามหล่อคันเดียวรถจักรข่อยคันเดียวรถจักรอีห่าแล้วก็รถสามหล่อคันเดียวข่อยจีนขนมคล้ายข่อยผักข่อยพร ลูกเติร์ดตื่นจะสาวผิดขนมเดล่ยวเกาะเชลหนอนบ่ายโมงสองโมงสี่โมงตื่นใหนขนมต่ออีกหาผิดขนมผู้เดียวหาลงตลาดมาขายขายขนมพอเดลือเกินทรงดุเขี้ยงซอยกันกับขอบขวักขวบกกับยุ้งสีสีขาวขายน้ำมันแต่ว่าสีขาวนั่มขายน้ำมันนั่ยังบ่พอใส่ดอกธนาคารเขาเดิมคอามเพี่น้องเพราะว่าเป็นหนีร้ายหนีร้ายจะเกินร้ายจะบวยหนาบเบาใครเป็นมาขอต่างสตีโบดายไ่้ในเวลาหน่ะ คอยคือนสบวยนางว่าบรมนางป่านางปอแม่แบบปอแม่พี่น้องแบบนี้คอยคือนจะกลับบ้านเก่าแล้วย้อนว่ามันมีทางขอทางแก่มันทาง,ง,งมันตันไปเบิดไม่จะแน่บีบไม่จะแนบ่บีนแบนั่งกะบีนแบนั่งกะบีนแบนั่งกะบีแบจบึงจะคอ,อยดูหลายพ่อแม่พี่น้องย้อนบุญเด้อพ่อแม่พี่น,อน้องขอเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนอยากให้ป้าบุญเด้อพ่อแม่พี่น้องคอยเป็นคนมรักสารค์หนาทำบุญแต่ว่าเขบาบอกมีเงินไม่หลานน่ะคอยก็ย่อมือเอาแบบนี้น ่อยเห็นเขาจะไปสางน้ำทำบุญเข้าไปเห็นบุญเห็นกุศลขอกระยอมือเอาสาธุเด้อผู้ขาผมมีเงินผมมีครับพอจะไปสางน้ำทำบุญทั้งพ่อแม่พี่น้องกข้อผู้ขาแต่ย่อมือเอาอยู่เพื่อนยู่สานเถิดคอยกย่อมือเอาอยู่เพื่อนยู่สานเด้อพ่อแม่พี่น้องคอยย่อมือเอาอยู่เพื่อนยู่สานเถิดแบบนี้ผู้ขาผมมีตนขึ้นผู้ขาผมมีเงินไประทานแต่ผู้ขาขอย่อมือขืนขอคุณพ่อนาเซบาพ่อแม่พี่น้องคนใดเลยสางน้ำทำบุญข้อผู้ขาไแต่วางบุญนั่มเถิดคอยก็ย่อมือแบบนี้ทุกเทืิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอเนี่มือขึ้นแบบนี้ทุกเทือเวลาที่เขาไปสารหนาทำบุญขอจากสาหนาทำบุญน้ำเขาแต่ขอว่ามีเงินพ่อกีบรขอว่ามีเงินพ่อกีบโอ้ยบุญพลาอะไรไปสารน้เขาอย่างบดทุกแห่ขอก็ย่อมือขึ้นแบบนี้พ่อเม่พี่น้องขอเป็นกำลังใจพ่อเม่พี่น้องทุกคนไายใต้วากระดงถุกกระดองอย่างมีปัญหาอยู่ตอนนี้เป็นหนีเป็นชิ้นมีทางออกทางแก้จากปัญหายังตัวปัญหายังไยพ่อเมย์พี่น้องย่อมือบุญนึกเอาบุญกุศลเด้อพ่อเม่พี่น้องเด้อ เขาจะ่าห้าวอย่าไปบังเบียดเบียดเบียนใครกับพ่อให้เฮาย่อมือเอาบุญสามบุญทำฐานด้วพ่อแม่พี่น้องบ่มีเงินก็ย่อมือขึ้นก็ได้บุญเด้อบุญพราชนะจะทรงเฮาซอยเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องเขาจะมาขวบอวบซสอนดุขออีหยักกระานถุกปัญญากระานให้อดจะโทษนดุเด้อให้จะอดจะทนให้จะเก็มจะแข็งให้จะสร้างจะความดีให้จะย่อมือเอาถึงมาจากเหตุบ่าเหตุการณ์มัมีบ่เหตุปัญหาใครจะย่อมือเอาบุญนั่นจะคำเจ้าให้อดจะโทนเด้อพ่อแม่พี่น้องคก็ได้ดดดคิเอ่ โอ๊ตตกทนผมที่ไผ่ซอยเข้าเข้าตกองเทาเองเข้าตกลงเท่าตกทนเข้าตกลงไอยเนี่ยสิ่งที่มันเป็นมาแล้วน้ำไอยเน็ดขาพเอยพี่หอกน้ำอายสิ่งสำคัญคือเป็นว่าเข้าตกเป็นโตเทาเองเข้าตกลงโอ๊ตตกทนถึงยืนได้โดยนั่งแข่งคำค้าเองเพราะเป็นกำลังใจพเอยพี่น้อกทุกคนเออไผ่จวัเจอปนญ้าอยู่ตอนนี้อาหารกินสันเด็ดขา อ่านคิ้วสันเล็ดขาเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ๊ตโทนสูบไปน้ำกันลูกเต่าขอยื้อกันเขาบอกว่าซ้อนช้านอ๊ตดโทษซึ่งบางบ่อจ้าะเจอปัญหาตอนนี้เวลานี่ยบ่อมีปัญหาหลายอย่างใครบ่อโอ๊ตบ่อโทษกระดูกเด้อบ่อบื้นไปบื้นไปอดไปเด้อลูกเด้อขอเป็นกำลังใจพลอแม่พี่น้องทุกคนเด้อ เพราะว่าข้าบูจักกแต่เวลานี่ต่อจากนี้ข้าบูจักแล้วก็มืออื่นขึ้นเสาขากรบปูจักว่าเขาจะเป็นแบบใดพ่อเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเด้พอพ่าสุบูสุกดเด้อพาอเป็นกำลังใจไหเด้อสู้ไปน้ำการบืนไปน้ำกันข่อยกระเป๋าผู้สบการชีวิตข่อยสู้ความแม่พี่น้องพังขอเบาสู้ความแม่พี่น้องพักเพราะเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่นอ้งอ,นงอ,นองทุกคนเด้อ กินน้ำหอมกินน้ำซาก็สุขภาพเจะน้องก็สิไปเอาบุญเด้อพ่อแม่พี่น้องไปเอาบุญน้ำกันเด้วยอย่างคุณบาทตงบังตรงเครื่อนขาดูกินน้ำซะอาดขาดูกินอะไดูบ้านไปบานตงบังมาเนี้ยเมื่อวันเสาร์เพื่เฮ็ดบุญกับขาปลาซามมคีอยู่บ้านตรงบังแล้วก็สิไปกับดูกับปลุกร้านน้ําถั่แล้วกไปกุ่งเาพ พงทางหนานปาหนาหนานกรเทสนะครับข้นกว่าต้มเพื่นทำการไล่โผล่ไล่ฝนในบุญคำน้ำสูบเพื่อสบู่ทุกคนจีบีสามบุญสามว่าโซ่ทำการมอนิเตอร์พรเม่พี่น้องขอขอพอแม่พี่น้องทุกคนจะทิ้งบุญจะป้าบุญเด้อพอแม่พี่น้องบุญจะขับเอาเด้อถึงข้าวบดมีข้าวเป็ย่อมือเอาเด้อพอแม่พี่น้องย่อมือขึ้นเพรว่ากระเด็นบุญเด้อพอแม่พี่น้องฝ่ายร่าบุญคอยบุญคำน้ำสูบพ่อแม่พี่น้องเพื่อสบู่ทุกคนเออคลิปนี้เป็นเงาเนาะ